วันนี้เรามาดู การเตรียมพร้อม ป้องกันทั้ง คนขับและลูกค้ากับผมว่าในรถเรามีอะไรมั่ง นี่เลยครับผม หน้ากากแมสสำหรับลูกค้า น้ำยาพ่น กระเป๋าลูกค้า นี่ขวดเล็กเวลาเราพ่นเอง อันนี้สำคัญครับเจลล้างมือ ก่อนลูกค้าขึ้นรถเราก็ให้ล้างมือก่อนครับผมก่อนที่จะมาจับ อันนี้รถเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ครับผม เราก็จะปูข้างบนครับผม เพื่อ ความหลัก ในการทำความสะอาด ครับผม อันนี้เราฉีดน้ำยาแล้วครับผม ครับผมเนี่ย ตัวนี้ครับผมดีมากเลย เราฉีดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ สะอาดหมดครับผม มั่นใจได้ ครับ ข้างหน้าครับผม ทั้งมือจับทั้งอะไร ของเราก็มีแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ